หลอดพลาสติกนะคะ เห็นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้วมันสามารถสร้าง Impact ที่ไม่ดีต่อโลกของเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมของเราได้มากแค่ไหน แค่งดใช้หลอดพลาสติกจะช่วยโลกได้ยังไง เพราะอะไรนะคะ ทำไมแพรถึงพูดแบบนั้น เหตุผลก็เพราะว่าเจ้าหลอดแบบนี้เนี่ยทุกคนก็รู้กันใช่ไหมคะว่าเวลาเราใช้เนี่ยเราก็จะใช้มันอยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมง หรือบางคนนะก็ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง เสร็จแล้วเราก็ทิ้งมันไปแล้วนะ มันก็จะกลายเป็นขยะอยู่บนโลกของเรานะคะ ซึ่งต้องใช้เวลาในการย่อยสลายมากกว่า สองร้อย ปีเลยทีเดียว แถมพอมันย่อยสลายแล้วนะ มันก็จะกลายไปเป็นไมโครพลาสติกนะคะ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ตามธรรมชาติต่างๆของโลกของเรานั่นเองค่ะ แพรยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเราซื้อเครื่องดื่มทุกวันนะคะ วันละแก้ว แล้วก็แต่ละวันเนี่ยเขาก็จะให้หลอดมานะคะ ซึ่งอันนี้แพรก็วัดความยาวมาให้แล้วนะ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือยาว ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ แค่เราหนึ่งคนนะ สมมติครบ สามร้อยหกสิบห้า วันเรากินทุกวันเลย แล้วก็ใช้หลอดแบบนี้ทุกวันเลย พอครบ หนึ่ง ปีนะคะ เชื่อไหมว่าหลอดที่เราใช้แค่คนเดียวเนี่ย มันจะสามารถวางเรียงต่อกันแบบนี้ได้ยาวถึง เจ็ดจุดหก กิโลเมตรเลยค่ะทุกคน อันนี้แค่คนคนเดียวนะ ลองคิดดูสิคะว่าโลกของเรามีคนเยอะแค่ไหนแล้วถ้าทุกคนบนโลกทำพร้อมกันแบบเดียวกันแบบนี้ในหนึ่งปีอะโลกเราจะมีขยะที่เกิดจากหลอดพลาสติกแบบนี้เยอะแค่ไหน หลอดพลาสติกที่มีจำนวนมากเหล่านี้นะคะ ยังมีจำนวนไม่น้อยเลยที่ถูกทิ้งลงไปในทะเล แล้วทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็จะส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมโลกของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าเต่าทะเลหรือแม้แต่นกทะเลก็ตามนะคะ อย่างปลาหรือเต่าทะเลเนี่ยบางทีพอเห็นหลอดพลาสติกที่ลอยอยู่ในน้ำก็อาจจะกินเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็ไปติดตามคอหรือบางส่วนพอหลอดยาวๆมากๆแบบนี้เนี่ยก็จะไปแทงทะลุจมูกออกมา ลองคิดว่าถ้าเกิดกับเรามันก็น่าจะเจ็บน่าดูเลยเนาะ อย่างนกทะเลนะคะ ก็มีสถิติรายงานออกมาเลยว่าในแต่ละปีเนี่ยมีนกทะเลกว่า หนึ่ง ล้านตัวนะคะ ที่ต้องเสียชีวิต เพราะว่ามีหลอดพลาสติกเข้าไปติดในคอ มันเห็นว่ามีหลอดลอยอยู่ตามทะเล หรือว่าอยู่ตามริมชายหาด เขาก็จะนึกว่าเป็นอาหารที่เขากินได้ น้องนกเนี่ยค่ะก็จะกินเข้าไปแล้วก็ไปติดอยู่ตามคอนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ แพรก็เลยอยากจะมารณรงค์ให้ทุกคนลดการใช้หลอดพลาสติกไปเลยนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วถ้าทำได้เนี่ยก็งดไปเลยก็คือไม่ใช้เลยนะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะได้หลอดมาจากร้านอาหารหรือร้านสะดวกซื้อใช่ไหม เราก็แค่เซโนไม่รับหลอดพลาสติกเหล่านั้นนะคะ แล้วเราก็สามารถดื่มเครื่องดื่มโดยตรงจากแก้วหรือว่าขวดที่เราได้มานั่นเอง หรือถ้าใครรู้สึกว่าไม่สบายใจที่จะต้องแบบเอาปากไปกระทบกับภาชนะนอกบ้านเนาะ เราก็มีวิธีแก้อย่างเช่นก็เราก็พกเป็นกระติกน้ำส่วนตัวนะคะ ซึ่งทุกวันนี้แพรก็มีของตัวเองเหมือนกันนะหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ได้เลยอ่ะฉันจะต้องแบบมีหลอดฉันแบบชินกับการมีหลอดนะ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็มีเป็นหลอดที่สามารถใช้จำได้นะคะ เอากลับไปบ้านแล้วก็ล้างได้ ก็จะมีเป็นหลอดไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนนะ หรือว่าหลอดแก้ว แล้วก็หลอดสแตนเลสให้เลือกกันค่ะ ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าหลอดเล็กๆแบบนี้มันสามารถส่งผลกระทบได้มากมายมหาศาลแค่ไหน เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนเรามาร่วมกันงดการใช้หลอดพลาสติกนะคะ เพื่อโลกของเราตั้งแต่วันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ